ก็พอจบมัธยมปลายพี่ก็เริ่มเข้าสู่งานวงการบันเทิง ทีนี้พอเข้าสู่งานวงการบันเทิงเนี่ยความที่เราจะต้องดูแลตัวเองผิวพรรณหน้าตาเนี่ยมันมาเลย แล้วเราก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้การที่เราทั้งเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย7วันอะไรเงี้ยให้หน้าเรายังไม่โทรมอ่ะแล้วตอนนั้นก็คือแบบถ่ายละครหนักมากบางครั้งแบบเลิกตี 5แล้วก็ถ่ายที่9โมงอ่ะคือแบบพี่เช้าชนเช้าอย่างเงี้ยมันก็มีดังนั้นในเรื่องของการดูแลตัวเองผิวพรรณหน้าตามันต้องควบคู่กับการถ่ายละครการทำงานในวงการบันเทิงอยู่แล้วก็ต้องเริ่มดูแลที่ตัวเราก่อนอันนี้คือจุดเริ่มต้นของพี่เลยค่ะ สำหรับจุ๋ยนะความสวยความงามมันคือความมั่นใจในแต่ละคนนะคะความหล่อความดูดีบุคลิกภาพที่ดีความสะอาดตัวผิวพรรณหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องไกลตัวแล้วรู้สึกว่ามันมี passion ในการทำคือ รู้สึกชอบและอยากใช้อะไรที่มันตอบโจทย์กับผิวเราบางทีเนี่ยเราอาจจะเหมือนได้ใช้แบรนด์ต่างๆที่มันเป็นแบรนด์ยุโรปแต่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์ผิวเอเชียแบบเราบางทีเขาเป็นแบบเมืองหนาวอย่างเงี้ยหรือเขาก็เป็นเหมือนแบบไม่ได้เผชิญแดดแบบบ้านเราแบบร้อนชื้นนะคะพอทุกอย่างมันประกอบกันอ่ะพี่ก็เลยตัดสินใจมุ่งไปที่สมุนไพรไทยอ่ะพอเรามา มุ่งทางสมุนไพรซิมันเป็นยังไงมาศึกษาดูก็ได้รับคำตอบว่างานวิจัยมีมากมายที่มาสนับสนุนสมุนไพรไทยซึ่งตัวที่พี่ชูเลยคือขมิ้นชันของเมืองไทยมันมีสรรพคุณสารสกัดอะไรที่แบบไม่แพ้ต่างชาติเลยรวมถึงมันยังทำให้เราได้ช่วยเกษตรกรไทยตั้งแต่คนปลูกเพราะว่าเวลาที่เขาเอามาเล่าให้พี่ฟังเนี่ยคือเขาก็จะมาเล่าว่าจะมีชุมชนไหนกันบ้างที่รวมตัวกันเพื่อทำวิสาหกิจชุมชนนะคะแล้วก็เหมือนสร้างรายได้เพื่อให้ชุมชนเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเราได้นำสารสกัดตัวนี้มาใช้เราได้ช่วยเหลือครอบครัวเขาแน่นอน
สิ่งที่ทำให้ VIV SKIN แตกต่างจากคู่แข่งนะคะ พี่มองว่ามีอยู่เรื่องแรกเลยก็คือจะเป็นเรื่องของ branding นะคะ แล้วก็เรื่องของผลิตภัณฑ์ ซึ่งเราอ่ะมีทีมนักวิจัยที่มามีส่วนร่วมในการพัฒนานะคะ แล้วที่สำคัญคือเราเนี่ยโดดเด่นและชัดเจนมากๆ ในการบอกว่าตัวเราเองเนี่ยคือผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางสมุนไพรไทย ที่มีนวัตกรรม แล้วก็เทคโนโลยี มีผลงานวิจัยมากมายรองรับ
แบรนด์ของเราค่ะมีกลยุทธ์ในเรื่องของนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีอย่างที่พี่เมย์เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ คือเรามีทีมนักวิจัยและพัฒนา ซึ่งเป็นนักวิจัยและพัฒนาประจำแบรนด์เราเลยค่ะ ถ้าในส่วนของนวัตกรรมหรือเทคโนโลยี เราเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีพิเศษเนาะเรียกว่า encapsulation ค่ะ มันเป็นการสกัดสารสำคัญนะคะ ออกมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพคือมากกว่าวิธีเดิมๆที่เคยใช้ถึง 2 เท่า แล้วมันทำให้สารออกฤทธิ์มันคงตัวได้นานขึ้น สามารถที่จะยืดอายุการเก็บรักษาตัวสารสกัดสำคัญเนี่ยค่ะได้นานมากขึ้น ตรงนี้มันยิ่งทำให้การทำงานของสารสกัดสารสำคัญในขมิ้นชันอ่ะยิ่งมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตรงนี้พี่คิดว่ามันก็เป็นความต่าง ที่ทำให้แบรนด์นะคะเติบโตอย่างก้าวกระโดดในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา เรามีผลงานวิจัยแล้วก็อนุสิทธิบัตรค่ะจากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง แล้วก็ สำนักวิจัยการเกษตรหรือสวก.ซึ่งจริงๆ 2 สถาบันนี้ในวงการสกินแคร์หรือวงการเครื่องสำอางเนี่ยจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าทีมนักวิจัย 2 ทีมนี้คือ strong มากๆ แล้วก็ได้รับการยอมรับในระดับต้นๆของประเทศเลย
นอกจากนี้ค่ะเรายังมีแผนการวางแผนกลยุทธ์อีกทั้งในด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็กลยุทธ์การตลาดที่เราจะก้าวขึ้นสู่ผู้นำของวงการตลาดสมุนไพรไทยในอนาคตอันใกล้นี้นะคะแล้วก็คีย์อีกอันนึงที่สำคัญเลยก็คือตัวของคุณจุ๋ย ก็คือเป็นดาราพิธีกรที่มีชื่อเสียงระดับประเทศตรงนี้คุณจุ๋ยมาดำรงตำแหน่งเป็น CEO แล้วก็ลงดูรายละเอียดทุกขั้นตอนเวลาลงประชุมกับเรา3คนนะคะเราก็จะ brainstorm สมองกันแบบดูกันเองหมดทุกอย่างเราเลยทำให้เรารู้ลึกรู้ปัญหาจริง สิ่งที่สำคัญมากๆอีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือเรื่องของ Digital Marketing ค่ะตรงนี้แบรนด์ให้ความสำคัญมากเป็นอันดับต้นๆเลยในตอนนี้เพราะว่าเราเนี่ยมีทางทีมที่ปรึกษามืออาชีพนะคะมาวางระบบให้เราแล้วก็มีโค้ชที่มีชื่อเสียงระดับประเทศนะคะมา train ความรู้ให้กับ partner ตัวแทนของเราแล้วตรงนี้ค่ะเมื่อแบรนด์ VIV SKIN เองกับ partner เราอะสามารถปรับตัวได้มันเลยทำให้วิกฤตที่ผ่านมาเนี่ยค่ะพวกเราสามารถสอบผ่านแล้วก็รอดพ้นวิกฤตมาได้อย่างสง่างามตรงนี้เราแบบมีตัวแทนที่แข็งแกร่งมากๆเนอะเรา
เขารักแบรนด์มากอะ
ใช่แล้วเราก็ดูแลกันแบบครอบครัวเลย
ครอบครัวจริงๆอันนี้ครอบครัวจริงๆเลยอะเจอกันกอดกัน
ใช
แบบพูดคุย่ถามไถ่ทุกสุขคือไม่ได้มาถึงคือเฮ้ยเราจะมาคุยกันแค่เรื่องธุรกิจคือสามารถคุยเรื่องอื่นๆกันได้เลยอะค่ะ
ใช่เพราะว่าพวกเรา3คนเนี่ยตั้งใจมากๆในการที่จะส่งมอบคุณค่าให้เขาแบบด้วยความจริงใจจริงๆที่จะช่วยสร้างรายได้สร้างอาชีพให้เขาสามารถไปเลี้ยงดูครอบครัวมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะเราเนี่ย train สอนความรู้ให้แบบฟรีๆเลยบอกเลยว่าไม่มีกั๊กเลยอะค่ะซึ่งถ้า partner เราเนี่ยสามารถเอาองค์ความรู้ตรงนี้ ไปต่อยอดธุรกิจของตัวเองนะคะเขานำไปใช้ได้ทุกธุรกิจตลอดทั้งชีวิตเลยซึ่งตรงนี้เราไม่มีการห่วงความรู้ใดๆเพราะว่าเราไม่ได้มีเงื่อนไขว่าจะต้องมาจำหน่ายแต่เรานะคะซึ่ง mindset ข้อนี้เราทั้ง3คนน่ะจะส่งต่อให้กับ partner รุ่นสู่รุ่นตลอดโดยยึดหลักการที่ว่ายิ่งให้ยิ่งได้จริงๆค่ะ
คือเราอยากให้มีความสุขกับผิวพรรณของตัวเองสกินแคร์ของจุ๋ยเนี่ยมันทำให้คนเราผิวกระจ่างใสได้แต่มันจะกระจ่างขาวสว่างกระจ่างใสอะไรเนี่ยมันได้ถึงขีดจำกัดของผิวเราก็อยากให้มั่นใจแล้วตอนนี้มันเหมือนแบบโลกแบบเปิดกว้างแล้วคนรุ่นใหม่อ่ะชอบมากเลยนะที่เขาเข้ามาพูดกันเรื่องแบบ เรื่องบูลลี่เรื่องอะไรเงี้ยว่ามันไม่ควรจะมีการบูลลี่กันเกิดในสังคมอะไรเงี้ยมันควรจะมีสิทธิพื้นฐานเสรีภาพด้านรูปร่างหน้าตาร่างกายของเราโดยที่ไม่ควรที่จะมีใครมายุ่งเลยอะไรเงี้ยคือถ้าคนเหมือนซึมซับ สิ่งเหล่านี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมันจะมีการเคารพสิทธิซึ่งกันและกันและหนึ่งสิ่งเลยก็คือการดูแลผิวพรรณรูปร่างหน้าตาของเราให้มันดูดีในแบบของเราสวยในแบบของเรา อันนี้คือสิ่งที่พี่ก็อยากให้ทุกคนเป็นแบบนี้แล้วก็หวังว่า VIV SKIN เนี่ยจะเป็นสินค้าหนึ่งที่ตอบโจทย์หรือที่ได้ช่วยคนให้สามารถควักในราคาที่ย่อมเยาแต่สามารถช่วยเหลือ ได้อย่างมีประสิทธิภาพดูแลได้อย่างยอดเยี่ยมในแต่ละวันเป็นผู้ช่วยตัวหนึ่งเลยของคนทั่วไปอะไรเงี้ยค่ะนั้นเราสามารถมั่นใจในแบบของเราได้เราเป็นตัวเรา ที่เป็นตัวเราได้ 100% แล้วก็มีความสุขในแบบของเรา เราสามารถประสบความสำเร็จได้ไม่ว่าคุณจะสีผิวแบบไหนไม่ว่าคุณจะรูปร่างหน้าตาแบบไหนคุณสามารถประสบความสำเร็จได้มันอยู่ที่ mindset ที่เราตั้งไว้ตั้งแต่แรกอะค่ะรวมถึงถ้าใน part ของธุรกิจก็คือตัวแทนก็อยากให้เขารวยอย่างมีความสุขแบบนี้ค่ะคือคนที่เขาเข้ามาก่อนอะเขารวยไปแล้วเขามีความสุขเขาทำงานในทัศนคติแบบนี้เป็นวิสัยทัศน์แบบนี้กันมาตั้งแต่ต้นบางคนเดินเข้ามาแล้วก็มาพูดแล้วก็แบบร้องไห้อะไรเงี้ยคือแบบเขาดีใจเขาปลื้มปริ่มอะคือจุ๋ยเก็บ moment เนี้ยไว้แล้วจุ๋ยก็แบบเหมือนก็เป็นแรงบันดาลใจให้จุ๋ยเหมือนกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้จุ๋ยในการทำงานด้วยว่าเวลาเราเห็นคนที่ได้ดีแล้วก็มาจากแรงสนับสนุนและแรงผลักดันจากเราเนี่ยเราจะมีความภูมิใจ แล้วก็เหมือนคุณลุงคุณป้าพี่น้องเกษตรกรที่จุ๋ยได้กลับไปจุ๋ยกลับไป2ครั้งแล้วเนี่ยจุ๋ยเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงเห็นถึงรอยยิ้มเห็นถึงความสุขที่เขาแบบต้อนรับเราคือตอนแรกเนี่ยคือเขาก็ประทับใจที่เราไป แต่ครั้งที่2เนี่ยมันเหมือนเป็นแบบเราเริ่มรู้จักกันเราสนิทกันแล้วเราแบบเหมือนคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเราก็จะเห็นความแบบเหมือนมีความสุขของเขาจริงๆอ่ะซึ่งจริงๆแล้วว่าแบรนด์ VIV SKIN อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์จากเขาเพื่อมาทำสารสกัดแต่ว่าสิ่งที่มันอยู่ภายในใจของเกษตรกรเนี่ยคือเขา ก็อยากที่จะทำอะไรที่มันแบบเป็นการเกษตรที่ยั่งยืนดังนั้นเขาก็มีการพูดคุยรวมกลุ่มกันมันก็เลยรู้สึกว่า มันประกอบกันนะอะไรเงี้ยทั้งเราและเขา แล้วก็ลูกค้าด้วยที่ทำให้ทุกวันนี้เราเป็น VIV SKIN แบบทุกวันนี้เป็นแบบมีความสุขนะที่จะมีได้ทุกวันนี้ก็คือพอลูกค้ายังแบบให้การสนับสนุนเพราะตัวแทนยังรักแล้วก็เคียงข้างเรามาตั้งแต่แบบ day one อะไรเงี้ย ดังนั้นนะทุกวันนี้ก็เลยรู้สึกว่าเราก็ happy ที่มันเดินมาถึงจุดนี้แล้ว แต่ในอนาคตข้างหน้าเราก็ต้องไม่หยุดพัฒนาตัวเองค่ะไม่รวมถึงไม่หยุดพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้วย ก็คือจะนำสมุนไพรไทยเนี่ยมาต่อยอดอีกมากมายหลายตัวเหมือนกัน